สาวสวยสุดเซ็กซี่นะคะ ดีกรีดาวมหาลัยนั่นก็คือน้องโย วรรณสิริกันเลยค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโยทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะโยนะคะโย วรรณสิริเนตรอุดมค่ะ
ค่ะโอ้โห
บอกเลย
สวยทะลุแมส
ก็คือแบบว่าสีแดงแรงฤทธิ์แซ่บมากคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าเฮ้ยไหนอยากเห็นหน้าน้องหน่อย
จริง นะ
ไหนโชว์หน้า
ต้องถอดใช่ไหม
โชว์หน่อย
สวยๆหน่อยนะน่ารัก
โอ้โห ก็คือทิ้งคราบแบบว่าสาวเซ็กซี่ไปเลย
ใช่ พอน้องยิ้มแล้วดูแบบ
หวานละลาย
ดูสดใส
เอ
มากใช
นะใครมารายการเราเราไม่ได้จับ
อ่
Secret Box เนี่ยคือมาไม่ถึงรายการเรา
อ่า มาไม่ถึงวันนี้ทำบุญมาดีหรือเปล่าคะ เพราะว่าในกล่องนี้เนี่ยจะมีคำถามที่ทั้งเบาแล้วก็แรงค่ะ
จริงเหรอคะ ทำไม่ได้ทำบุญเลยค่ะแต่ว่าโอเคเตรียมใจค่ะ
ไม่ทำบุญมา เตรียมใจมา
เรา
ใช่เตรียม
แล้ว
เคยแบบว่าคุยเรื่องแบบ18บวกกับเพื่อนเนี่ยปกติแล้วคุยไหม
ใจค่ะ คุยค่ะ
คุยใช่ไหมถ้างั้นเราก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับกล่องนี้สักเท่าไหร่
ใช่คุย เออ
ใช่ไหม
เออเดี๋ยวรอดูคำถามดีกว่า
เอ
คิดซะว่ามาเมาท์มอยกับเพื่อนจูบแรกที่ทำให้เราเนี่ยจำไม่เคยลืมเลยคือการจุ๊บกับใครแล้วก็เพราะอะไรทำไมถึงไม่ลืม
อ
<laughs> จูบแรกก็เป็นแฟนเก่า
แฟนเก่า
แฟนเก่า
อืม
สมัยเรียน
นั่นแหละ ช่วงนั้นอยู่ประมาณมปลายมหาลัยหรือว่า
เอาจริงๆหนูมีแฟนมาคนเดียวเลย
อ๋อ
เออมีแฟนมาคนเดียวแล้วก็นั่นแหละเขาเป็นจุ๊บแรกของหนูก็คบกันตั้งแต่มต้นแต่ว่าก็คบ <laughs> ม
มต้นเนาะ
มต้น
ต้น แต่ว่าก็คบกันมาจนแบบเกือบเกือบเกือบ10อ่ะแล้วก็เลิกกันใช่
อ๋อ โอ้โห
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดราม่าปะเนี่ยขอทิชชู่ด้วยค่ะ
ดราม่าอย่าร้องอย่าร้องเออ
ทิชชู่ให้น้องหน่อยอะ
นั่นแหละค่ะ
ผู้ชายที่เราเห็นแล้วเราเนี่ยอยากจะชวนไปดูผีเสื้อในห้อง
เออ
ต้องเป็นผู้ชายแบบไหน
ผู้ชายที่อยากพาไปลิ้นเปี้ยเลยทีนี้ <laughs> ถ้าจะแบบไปดูผีเสื้อที่ห้องก็คงจะเป็นผู้ชายที่แบบเรามั่นใจแล้วแบบที่เรารู้สึกโอเคอะไรเงี้ยอาจจะแบบทัศนคติดีโต
ค่ะ ไม่หนุกเลย
ทำไมพี่มิ้นมันเป็นยังไง
แบบอะไร
ไม่หนุกเลยอ่ะ
ไม่หนุกเลยเหรอ
หนูว่าจะแบบผู้ชายที่แบบซิกแพคแน่นๆอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
ยถ้าสมมติเอาภายนอกล่ะถ้าไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยที่เรามั่นใจเราอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาภายนอกที่แบบอยากเอากลับบ้านอ่ะ
ภายนอกเหรอ เออ
สู
อ่า
งอาจจะแบบมีเล่นนิดหน่อยแต่แบบไม่เยอะมากอ่ะหุ่นีดี
หุ่นดีหุ่นด
เออ
ประมาณนั้นอาจจะแบบเขาบ้างอะไรประมาณนี้โอเค
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์
ใช่มีเสน่ห์ใช่ค่ะประมาณนั้นใช่
ใดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะพามาดูผีเสื้อง่ายๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องแบบมั่นใจก่อนเพราะ
โอ้
ใช่ต้องมั่นใจก่อน
ว่าน้องก็ยังอายุน้อยนะ
ใช่เพราะว่าหนูอยู่บ้านกับแม่ด้วยแหละ
เหมือนฟังคนแก่อบรมไงไม่รู้ ถ้าให้รูปอวัยวะผู้ชายนะคะได้หนึ่งส่วนในขณะที่เขาเปลือยกายค่ะเราจะเลือกรูปส่วนไหนเพราะอะไรหุ้ยมีขำอ่ะ
เออ โอ้ยให้รูปเลยเหรอ
แสดงว่า
คิดไว้แล้ว
เขิน
ฉันขอเป็นแบบจึงแรกที่เข้ามาในหัวเธออะ
เอออันนั้นแหละที่ขำออกมา
เอาเรื่องจริงเอาแบบที่เขาเอาความจริง
เอา เอาความจริงนะ เอาจริงนะ
อะไรอ่ะ
อาจจะแบบ ข้างหน้าเลย
ข้างหน้าเลย
เออ
หน้าอกหน้าใ
หน้า
อ๋
จประมาณ
อก
อ
นั้น
นี่คิดดีไม่ได้เลยอ่ะคิดดีไม่
อย่าเว้นช่วงนานดิข้างหน้าเลยฉันก็
หน้าอกหน้า
ได้
ตกใจเออประมาณนั้นเนาะ
ใจประมาณนั้น ใช่ประมาณนั้น
ถ้า
อืม
ใช่แล้ว
เกิดแก้ผ้าเดินมาท่งๆก็คือหน้าอกก่อนเนาะ
หน้าอกก่อนดีกว่า
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะลูบหน้าอกก่อน
ชอบรูป
ชอบลูบอ๋อมันเพลินดีมันลื่นดีอะไรอย่างงี้ชอบคนมีขนตรงหน้าอกไหม
ใช่ชอบรูป ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยโอ้โห
ได้หมดเลยแต่ว่าอาจจะแบบชอบรูปตรงช่วงนี้อะไรประมาณนี้ใช่
อ่า
ค่ะ
กำกาม
ลูบไปลูบมา
เอ้ยก็ลูบไปเรื่อยๆลูบเราบ้างลูบเขา
เออ
เอ
บ้าง
อถ้าให้น้องโยนะคะเลือกใส่ได้หนึ่งชิ้น ตอนไปอาบแดดระหว่างบรากับกุงเกงใน
กางเกงใน
จะเลือกใส่อะไรดีคะ
เลือกใส่กางเกงในค่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช
เพราะว่าอะไรอ่ะ
่
เดี๋ยวทรายเข้า
โอ้ย ถ้าหนูแบบใส่บาร์แต่ว่าไม่ใส่ข้างล่างพี่ถูกคิดดูคนในหาดคงมองหนู
อ๋อแต่ว่าใส่ข้างล่างไม่ใส่ข้างบนได้ได้โอเค
ได้เราก็ปิดได้ไงคะเรายังปิดได้
ดูรูปกันหน่อยดีกว่าอันนี้คือรูปใน IG ใช่
โอ
ใช่ค่ะลงในไอ้จีใช่ค่ะ
ไหม จริงๆแล้วรูปใน IG เธอก็แซ่บแบบพอตัวเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ถึงบอกไงว่าแบบภาพลักษณ์แบบบางคนคิดว่าแรงเพราะว่าแต่งโป๊บ่อยบิกินี่บ่อยเอางั้น
จริง อืม
สังเวียนรักบนเตียงเนี่ยเราปกติแล้วจะเป็น
เลยเหรอคะ
character ไหนเช่น character แบบลูกแมวเหมียวงาวหรือว่าเป็น character แบบแม่เสือแบบกาวใจอะไรเงี้ย
อ๋อมียกตัวอย่าง
เราเป็นแบบไหน
ขอเกลียดท่าพี่มินได้ไหมคะ
ให้หนูด้วย character ที่อยู่บนเตียงใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆนะคะโยก็ชอบเป็นแบบแม่เสือสา
ไอ
เอ๊
ว
้
ะ
แต่เป็นแม่เสือสาวที่แบบคอก็คือแบบบีบนิดนึงนะเป็นแม่เสือสาวที่กึ่งแบวนิดนึง
แม่ แม่เสือสาว
เออ
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วโอ้ประมาณนั้น
ก็เป็นคนเผ็ดอยู่ประมาณนึงใช่ไหม
ก็ร้อนแรงอยู่ อืม
ใช่ประมาณนั้นชอบเป็นคนทะเลนละกัน
อุ้ย อืม
อยากรู้ต้องมาเป็น
อ่า
แฟน
ขายของเบาๆนะ
อ่ะ
ขายของ
เออ